ตอนนี้เราอยู่ในรายการ I Love sudsapda นะครับ พาผมมาที่เยาวราชนะครับ ร้อน ร้อนฮะ ร้อนเหมือนเดิม ไม่ได้มาที่นี่นานมากๆเลยนะครับ น่าจะเกือบ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากครับวันนี้นะครับ รถเยอะมากเลยครับ กลัวรถเฉี่ยว โอ้มีดนตรีแจ๊สด้วยนะ นี่นี่
Oh, your daddy lives and your
ภาพสวยมากเลยครับ
อันนี้คนเดียวกับบ้าน
อยากได้เลย
คุณสั่งอะไรไปนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
อ่าลืม
สุกี้แห้งทะเลยักษ์เฮ้ยระวังรถ
อ่า คุณรู้ป่ะ
เป็นเม
ว่ายักษ์ของที่เนี่ยมันเยอะ
เหรอ
เออ
ผมไม่รู้
ผมบอกไม่ทัน
ถ้าผมกินไม่หมดผมจะห่อกลับบ้าน โอ้โห เมนูของผมที่ผมสั่งเนี่ยเป็นสุกี้แห้งนะครับในกระทะร้อนนะครับเมื่อกี้ก็ราดน้ำจิ้มลงไปตรงขอบเนี่ยฮะขอบจะมีความร้อนแล้วควันก็จะตีขึ้นมา เดือด ควันท่วมเลย ควันท่วมเลยนะ ห่อด้วยไข่นะเนี่ย ห่อด้วยไข่
เป็นไงบ้างพี่
ผมได้คำเดียวเลยว่า ร้อนฮะ ร้อนฮะ ความรู้สึกที่ตามมาคือ อร่อย
อืม ร้อน
ร้อนเหมือนเดิม ครับสำหรับร้านแรกนะครับโอเคมากเลยครับ อร่อยจริงๆนะแต่ละเมนูก็หน้าตาสวยงามแล้วก็รสชาติดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับไปลุยต่อกันเลยครับกับร้านต่อไปครับ รู้สึกดีแบบมาเจอ เขาเรียกว่า นักดนตรี street อะไรพวกเนี้ย ในในในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามัน มันดีอ่ะมันดี ทำให้แบบคนที่เขาเดินมาแล้วแบบร้อนๆแล้วก็คนเยอะๆเนี่ยมันผ่อนคลายได้แล้วก็มีอะไรให้ ให้ดูให้ชมสองข้างทางมันดีมากเลยฮะดีมากเลยมันมันมีเสน่ห์มากเลย ครับผมนี่คือร้านกระเพาะปลาอีกร้านหนึ่งในตำนานนะครับชื่อร้านเฮียอ้วนนะครับ ที่เราจะมากินกันวันนี้นะครับที่เยาวราชนะครับเดี๋ยวเราไปตามดูตามชมตามชิมกันนะครับว่ากระเพาะปลาร้านเฮียอ้วนจะอร่อยขนาดไหนครับผม เพื่อนนะครับฟ้ากับเปรมอีกสองคน
คุณอดแล้วคุณอดแล้ว
คุณไม่รอเราคุณพลาดนะครับ คุณต้องจำไว้ว่าความใจร้อนของคุณเนี่ย ทำให้คุณพลาดสิ่งที่ดีๆในชีวิตไป
หัวต้วม
<laughs> เราขอหัวเราะเยาะคุณ
ของแท้ต้องร้อน
รสชาติเป็นไงครับคำแรก
ถ้าไม่ร้อนไม่ใช่ของแท้
ยอดนะฮะต้นตำรับครับรสชาติ เกลือเพาะปลาแท้แน่นอนไม่ต้องสงสัย
ใช่เป็นปลาเลยครับ
น่าจะเป็นปลาจากลุ่มน้ำอเมซอน ร้อน โหอร่อย อร่อยมาก ครับตอนนี้นะครับเรากินไปหลายเมนูแล้วแต่ว่ากระเพาะส่วนของหวานยังเหลือนะครับเดี๋ยวเราไปลุยของหวานกันต่อนะครับไปดูกันครับว่าจะมีของหวานอะไรน่าทานบ้างที่เยาวราชครับผมไปกันครับ ถึงแล้วนะครับร้านสวีทไทม์นะครับเป็นแหล่งรวมของหวานหลายเมนูเลยฮะ
เต้าดุกลำไย
ลำไย เต้าทึ่งลำไย วันนี้เราต้องสั่งกลับไปทานบ้านด้วยนะฮะเพราะว่ารสชาติแบบอร่อยมากแล้วก็แบบเข้มข้น เต็มไปด้วยคุณประโยชน์จากสมุนไพรจีนนะฮะ
ได้
ก็เลยจะสั่งไปนะฮะสี่ห้าถุงกลับไปฝากคุณแม่แล้วก็พี่สาวที่บ้านด้วยนะครับผม มี เครื่องเยอะมากๆเลยฮะดู มีแปะก๊วยพุทรา มีเกาลัด มีความสุขมากนะครับ อย่างที่บอกว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสคือ ถ้าชีวิตประจำวันอ่ะไม่มีโอกาสมานั่งทานอะไรแบบนี้หรอกฮะ ผมว่าก็ต้องขอบคุณทาง sudsapda ด้วยนะฮะที่เชิญผมมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็มีความสุขมาก วันนี้ได้ทานอาหารอร่อยทั้งของคาวของหวานอะไร คือ แน่นอนนะเยาวราชเป็นต้นตำรับของอาหารที่อร่อยมากๆอยู่แล้วนะครับผมมีความสุข มากๆเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับวันนี้ I love sudsapda ควันท่วมเลยนะ ควันท่วมเลยนะเปรมกับฟ้าคุณจะต้องแบบ อิจฉาตาร้อนพวกเราสองคน
พลาด คุณพลาด
คุณพลาด
ช่วยไหมคะ
ไม่ละครับ ไม่ละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทานทานข้าวไม่ได้ครับ
ครับ